สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับทอ มอเตอร์นะครับ สาขาที่ เจ็ดนะครับ อยู่ร้าน แถวบ้านขี้เหล็กนะครับ อำเภอบ้านกวดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูอะไหล่ในร้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มีข้องอ มีกรอง มีเฟือง ลูกปืน แหวนลูกสูบก็มีนะครับ ขาเบรก แข้งเครื่อง เสื้อฝา แล้วก็ลูกสูบไนตรอนนะครับ มีหลายขนาดนะครับของไนตรอน ประเก็นทองแดง ประเก็นมีเนียม แผ่นคาร์ด แคม เสื้อฝา เรือน ซี บี แล้วก็เวฟร้อยสิบไอนะครับ ผ้าเบรก สปริงคาร์ดสปริงวาล สเตอร์โชค ฝั่งนี้จะเป็นแคม เอ เค อาร์ นะ
พี่ครับไม่มีเลยครับ
พักเท้า เพลาหลอดไฟ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวโหลดแต่งก็มี จานดิส ที่ยึดท่อ ไฟเบอร์คาร์บอน น็อตเลด น็อตธรรมดา ที่ตัวขันแสนมือลิงครับ แล้วก็เป็นองศา ฝั่งนี้จะเป็นดุมโลนะ สั่งได้เลยครับ เข้าแวะมาเยี่ยมมาชมนะครับร้านทอมอเตอร์สาขาบ้านขี้เหล็ก อะไรเพิ่งลงใหม่นะครับ นู่นครับ ช่างเจ้าของร้านนะครับ ลองรถอยู่ มาจากไหน
ลองรถ
ฮะ
ลองรถ
ยกล้อดูหน่อย
ยกได้
นั่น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 แล้วก็กระจกแตกแล้วว่ะ
เมื่อเช้าก็เขียนแล้วรอบ
เผาเผายางนี่เผายาง เผายางให้ดูหน่อย <laughs> ก่อนส่งงานลูกค้าต้องลองก่อนใช่ไหมนี่
เออยังเท่อะ คือเวลาจอดปุ๊บกดตัวนี้ขึ้น
มันล็อกไม่ให้กันดิ้นไง
เท่อะ ถ้าปล่อยปุ๊บ
เอียง มันต้องล็อก
ล็อกนี้ก็ได้ ไม่ล็อก
รถญี่ปุ่น
ไว้วิ่งอะไร เท่อะ
น่าสนเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าร้าน นี่เอาไปทำอะไร ประกอบใช่ไหม อะไรไปได้หมด เดี๋ยวคันนี้ค่อยมาติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเยี่ยมชมหน้าร้านนะครับ ฝากได้นะครับ ร้านทอมอเตอร์ครับอะไรแต่งนะครับเบอร์โทรอยู่กับป้ายเลยนะครับ รับซ่อมมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดนะครับ มีหมวกกันน็อก โล ยางนอกยางในน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก นี่ครับป้ายใหญ่ๆนะครับทอมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะขอฝากเป็นคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ กดตามคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ